เอาเลย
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 สรุปผลการทดลองว่าใบพัดทั้งสองขนาดมีแรงพยุงทำให้เกิดลอยขึ้นได้โดยวัสดุที่เป็นกระดาษนั้นเบาทั้งสองอัน แต่ใบพัดใหญ่นั้นอยู่ได้นานกว่าใบพัดเล็กห่างกันประมาณ สิบ วินาทีจากความสูงที่เท่ากัน งั้นแปลว่าใบพัดใหญ่นั้นมีแรงลอยตัวมากกว่าใบพัดเล็ก จึงอยู่ที่ขนาดของใบพัดนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ